ดีครับ FC โอ้โฮใครมานะครับเนาะ
รถจะไม่ใช่ใช่ไหม
รถไม่ใช่รถใหม่
เนี่ย
เออ
แม่หวังสวัสดีครับ
รถใหม่เหรอเนี่ย โอ้โฮ
เจ้าถิ่น มาไม่รู้น่ะน่า
ย่านี่
สวัสดีสวัสดี
โอ้โ
โอ้ย
สวัสดี
ฮ
คิดว่าแต่สาวที่ไหนหวันดีเมื่อกี้
จ้า
เหรอ?
เออ
ลูกสาวเหรอ
เอาลูกสาวมา
อ่าหวันดีหวันดีลูก
เราก็ยังว่า
ด้วย
อ๋อ
อยู่
สวัสดีครับ
เอ้ยเป๋อย่าไป
เออ
พัญญาล่ะ
หวัดดีเขานะ เป๋ไม่ต้องไป
พัญญาก็มา
เออ
หวัดดีเขาเลย
เหรอ
นั่งเลยจ้ะ
พัญญาก็มาใช่
อื้อ
เป๋ออกมาเป๋ออกมา
ไหม
ฮือ
อ่ะไปปิดตู้
เป๋ออกมา
นี่นะครับ ก็เต่าทองมาเที่ยวนะครับเนาะ
เอาเขามาเที่ยวแล้วจะมาเอาของหรือว่ามาอยู่
มาเที่ยวหรือมา เลยพี่
สวัสดีค่ะต้อนรับ
มาเที่ยว
อ๋อ
โอ้ถ้าไม่มีใครอยู่เลยอ่ะ
มาเที่ยว
เออ
อ๋อ นึกว่าจะมาขายของ
จอดขอจอดรถหน่อยนะ
โอ้โหนึกว่าใคร
อ๋อจอดไปจอดไปดีแล้ว
นึกว่าจะมาขายของเออ
เต่าทองนี่เอง
อ่า สวัสดี FC ย่านิง
อา
สวัสดี
ครับ
เต่าทองนี่เอง
จ้าสวัสดี
โอ้โฮ
โอ้โ
นี่
ไม่ไม่
ห
เป็นไง
ตามไม่ตามไปอยู่กับลุงหรือว่าไปไปมามา
ไม่จ้า
อ๋อ
ไปไปมามา
ไป ๆ มา ๆเนาะ
ช่วงนี้กรีดยางเต่าทอง
อืม
อืมไม่มีใครกรีดยาง
ธุรกิจเยอะช่วงเนี้
ไปไหนไม่ได้
ก็เลยภารกิจ
ยอา
เลย แก่แล้ว
น้ำทับครัว
เยอะ
ครับผม
อ่าเหมือนกัน
อา
เรื่อยๆเลย
โอ้เรื่อย
ไปไปมามาเหมือนกัน
ๆเนาะ อา
แล้วมากับใครมั่งล่ะ
นี่โอ้โฮ
มากับแฟน
มากับใคร
โอ้ มากับแฟนโอ้โฮ
มากับแฟน
ลูกสาวเขานัดมาเจอที่นี่
ลูกสาวด้วย
อ๋อเหรอโอ้โฮ นัดมาเจอที่
อ๋อมาจาก
โอ้
นี่เนาะ
สกล
สวัสดีสวัสดี
ตอนแรกก็จะไปสกล
อ๋อ เออ ไม่นัด
โอ้ปะซอได้ร้านใหญ่เลยเนาะ
เออ เป็นไง
รวย
รวยเลยได้ร้านใหญ่
รวยเลย อ๋อมีที่นอนอย่างรู้เลยอะ
อืม
ใครเหรอเจ๊ซอยน่ะเหรอ
ใช่แล้ว
อื้อฮือ
ร้านสะอาดสะอ้านเลยเนาะ
โอ้ ร้านดีขึ้น สวัสดีครับผม
เห็นเต่าทองขึ้นไหลอยู่
อา
อ่า
ผมไล่แต่ธรรมะ กลางวันก็ไปทำนา
เออ
อา
เออทำรักกับทำนา
อะ
ทำนา
อ่า
ทำบ้าน
เสร็จแล้วเหลือทำนา
ซ่อมเกือบเสร็จแล้วย่า
เออ
เหลือหน่อยหนึ่ง
อ๋อ
นะแล้วจะมาหรือเปล่า
มัวแต่แก้บ้านอยู่ทำบ้าน
อา
โอ้ทำบ้านอีก
เดี๋ยวดู ถ้าว่างๆก็จะจะไป
แว็บมา โอ้โ
แบบมา
แวะมา
ฮ
จะแวะมา
ไม่ใช่มาเหมือนเดิม
แต่ว่าตกลงไม่ได้
นึกว่าจะมาขายของ
แล้วไม่ย้ายเหรอไม่ยังไม่ย้ายกลับไปไหนเหรอ
มัน ถ้าขายของนี่ผมว่ามันดีนะมีหลาย
นะฮะ
ๆร้านเนี่ย
ที่ บ้านหรือยังไม่ย้าย
ของของก็ยังอยู่
อ้อ ของยังอยู่เห็นไหม หลาย ๆร้านเดี๋ยวบูมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งใช่ไหม
ที่นอนก็อยู่ ผ้าก็ยังอยู่
เออ
ครับ
ถ้าบูมมาอีกครั้งมาแน่นอน
ก็เนี่ยก็ยังจ่ายค่าเช่าอยู่ทุกเดือน
ใช่ไหมโอ้โฮ
อ๋อ
ไม่ได้อยู่แต่กระจาย
โอ้ จะกระจายเนาะอื้อฮือ
จ่าย ดูแล
ใช่
ครับ
อืม
ครับ
ก็มัน มันมีแน่นะครับ เนี่ย เดี๋ยวมีแน่ใจเย็น ๆ นะ
หมายถึง
หมายถึงการบูมเนี่ย
น่าจะสร้างไม่ยาก
อืมน่าจะสร้าง
เออ สร้าง
อ่าแต่ว่าอ่าโอ้โหลูกคนเล็กเหลือมีกี่คน
เนี่ยคนเล็กหวัดดีย่า
อืมอืม
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะสวยๆด้วย
สวัสดีจ้า
อื้อฮือ
นี่อาย
มีกี่คน
คนเล็กสุดท้องนะมี
อ๋อสุดท้องเนาะ
มีทั้งหมด
สี่หก
โอ้โฮ 6 เลยเหรอ
ฮะ
โอ้โฮ
หกคน
คน
ป้า
เออ
เพิ่งรู้นะดิ
โอ้โฮ
โอ้ โอ้โ
ห
ไม่
ห
กคน
ธรรมดานะนี่เนาะ
ธรรมดา
โอ้ผู้หญิงกี่คน
เออ
ผู้หญิง
สาม
สามคน
ผู้ชายสาม
อ๋อ
ชายผู้ชายสี่
โอ้โฮ 7 สิ
เอามันก็เจ็ดสิ
เฮ้ย ชายสามชายสาม
โอ้ใช่
เออ ก็งง
โอ้โหจำลูกก็ไม่ได้
ๆเออโอ้โฮ อา มันเยอะไปหมดเนาะ
ลูกเจ้าของครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
เออ
ลูกเจ้าของครึ่งหนึ่ง
ลูกเจ้าของครึ่งหนึ่ง
อ๋อโอ้โฮ
อ๋อ ลูกอันแฟนอีกครึ่งหนึ่ง
ครับ
คนละครึ่ง
ก็ละ
อืม
โอ
โอ้โฮ
อืม
ก็เป็นลูกเหมารวม
้
อา
ลูกเหมารวมอ๋อ
ลูกเหมารวม
แต่นี่ลูกด้วยกัน
ลูกด้วยกัน
อื้อฮือ
อ๋อ โอเค
นะครับ
นี่นะครับ ก็มาเที่ยว
อ๋อเข้าใจ
พบปะนานๆโอ้โฮก็
มาเที่ยวอันนี้พัก สักคืนไหมพี่หรือว่า
อยากจะไปนครพนม
อ๋อ ไปนครพนมเนาะ อื้อ
เออ
นะมาอยู่ใกล้ยังไม่เคยไปเที่ยวเลยจ้ะ
ฮือ
อ๋อ ไปเลยไปเลย
โอ้โฮ
วันนี้เนี่ยโอกาสได้โอกาสไปเลย
จะไปไหว้พระ
นิดเดียว
อืม
ธาตุพนม
ไปไหว้แล้วก็โค้งกลับมา
ไปทางไหนใกล้
นี่ทางนี้ใช่
อืม
ไปนี่ก็ไปใส่ไอ้นาแกเด้อไปเส้นดงหลวงนาแกเลย
โอเค
นาแกแล้วก็บ้านต้องบ้านต้องก็ถึงเลย
อืม
นครพนมเลย
อืม
ใกล้กว่าที่เตางอย
เออ
นั่นนะเอาแล้วต่างคนต่างบอกเส้น
ฮะ
อืม
ทางแล้วเอาเอ่ออันไหนใกล้กว่ากัน
อ๋อ
อืม ไปหน้าพระธาตุก็ได้
อืม
ไอ้ไปทางไอ้พระธาตุพนมอะ ไอ้ไปเนี่ย
เอา
อืม
พระธาตุเนี่ย
จะไปถึงนาแกอีกนาแกแล้วไปนี่แล้วจะไปใกล้ไปถึงนาแก
อ้าวก็อันนี้
อืม
ยังจะไปนาแกอีกนู่นน่ะโค้งไปเท่าไหร่นู่น
ไป 50 โลนะ ไปดงหลวงนี่ 50 โลนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่
เหรอ
อา
เต่าทองจะเสื้อใคร
แต่ไปทางเนี้ยผมเคยไปแล้ว
อันไหนใกล้กว่า
ทางนี้ผมว่าทางนี้นะ
อันไหน
ผมเดานะ
อ่า
อืม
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 ก็ออกไปทางไอ้อะไรนะ ไอ้ศรีสุพรรณอะไรน่ะ
อ๋อโคกศรีสุพรรณ
เอาไปโคกสี
เอาโคกศรีสุพรรณ ใช่ๆ
อ๋อครับ
อ๋อ ไปไปทางโคกสี
อา
อ่ะพี่นั่งนั่งนั่ง
ใช่
โอ้
ยาวเลย
ไม่ไม่ไม่
โอ้
อะฮะ
เงียบ
ไม่ไม่
แล้วไหมครับปูมีเมียยัง
โอ้ยังเลยครับผมโสดครับ
อายังเลยอีกแล้วเหรอ
ได้บ้านหรูแล้วพากันย้ายหมดเลย
อา
เออ
แล้วไหนคนที่เขาก็ไปอยู่นั่นเลยอ่ะ
โอ้โฮนี่นะครับ FC นะครับเนาะ
เอาไปแล้วเขาไปอยู่นู่นเลย
โอ้โฮ
เยอะเขาทำการมาทั้งนั้นเลย
ฮะ
รถอะไรมาเยอะแยะ
อ่า
อา
อ่ะกินอะไรกินกินก๋วยเตี๋ยว
ตาทองเลย
กินก๋วยเตี๋ยวไหม
ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยนะ หมูตุ๋น
อ่า
อา
อ่า
รอรอลูกมาเขามาจากสกล
เอา
สกลเหรอ
อ๋อ
รอใครนะ
ครับ
รอ
ลูก
อ้าวนึกว่า
ลูกสาว
ลูกสาวลูกเขย
นัดเจอกันที่
เอา
อ๋อ
ลูกสาวลูกเขยก็จะมานี่อีก
ลูกสาวกับลูกเขย
มานี่
อยู่สกล
อ๋อ
อยู่สกล
อ้าวมีทั้ง
ตอนแรกก็ตอนแรกจะไปสกลก็บอกว่ามานี่ดีกว่ามาดูบ้านด้วย
ตอนนี้ อืม
อ๋อ มาดูบ้านด้วยเนาะ นึกว่าจะนัดเจอกันที่โรบินสัน
อ๋อ
อา
นัดเจอกันที่กกอก
นัดเจอกัน
อ๋อ นัดเจอกันที่กกอก
อืมอยู่บ้านด้วย
อา
ร้านดีเลยเนาะดูดี
อืม
ครับ
เลยอ่ะ
ดีไหม
ดูดีเลย
ดูดีเลยปะซอเนี่ยทำเงี้ย
อา
work เปิด
เออใช่
เวิร์ก
ประทุน
อา
ผิดหูผิดตาไปเยอะเลยไปเดินดู
ใช่
ฮะ
นู่นโล่งหมดเลยเต่าทองเอ้ย
มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ
กวาดเขาเขาลือไปตัดถอนไปเลยหรือว่ายังไง
อืม
อืม ตัด
แล้วบ้านป้ายังอยู่ไหม
ยัง
ยังอยู่
ยังอยู่
อืม ยังอยู่
อืม
บ้านป้าก็ยังอยู่
แล้วใครอยู่
บริษัทก็ยังอยู่ แอดมินอยู่
แล้วใครดูแล
อ่า
อืม
ก็
ป้าแตน
ไม่
ไม่
เออ
ก็ไอ้
เขาตาชาญอยู่ตอนนี้น่ะ
ย่าชีตาชาญตาชาญ
อ๋อป้าตา
อืมตาชาญยังอยู่เป้าอยู่
อะ นี่นะครับ FC นะ
อิ่มแล้วแหละพี่แดง
แล้วก็บ้านหลังนั้นก็ยังไม่ไปแค่เหลือแค่บ้านหลังนั้น
โอ้โฮ ปซ.นะครับ หิวแล้วนะครับเนาะ
แล้วอยู่กันแค่เนี้ยเหรอคนอื่น
นอกนั้นก็หมด แค่
ฮะ
แค่
ไม่
นี้แหละ
นี้แหละมาย้อม
แค่นี้ครับ
นี่แค่
มาแยมจะจุกนี่แหละ
ดีแล้วเจ้าถิ่น
นี้แหละแค่นี้แหละ
อ๋อแค่นี้
เจ้าถิ่นนะ
แค่นี้
ดีแล้วมาอบอุ่น
อา
ผมมาจะเจอใครไหมเนาะ
อา
เห็นพี่ๆน้องๆอยู่โอ้โหดีใจแล้ว
อื้อฮือ
เจอ
โอ้ยเธอรู้ว่าเต่าทองมาเนี่ยว่าจะ
ยังได้
อ้าวแล้วช่องช่องนี้ยังอยู่เหมือนเดิมไหม?
ไปซื้อข้าวเจ้าอยู่
ยังอยู่
อืม
อ๋อเหรอ แล้วลงคลิปลงอะไรบ้างเปล่า?
นานนาน
โอ้นาน
มัวแต่ไปไป
ๆเนาะโอ้โฮ
ไปนา
แต่เห็นขึ้นไลฟ์อยู่ตลอดขึ้นไลฟ์ประจำ
เออ
เมื่อคืนนี้
อยู่
แต่ไล่ไล่แต่
ก็ดูอยู่
เหรอ
กลางคืน
โอ้ ไลฟ์แต่กลางคืนใช่ไหม
ไล่แต่ธรรมะ
อ๋อ เกี่ยวกับการสวดมนต์
เออ
ชาวธรรม
อ๋อ
ทำ
ชาวธรรม
เออ คนเข้ามาดูแน่นเลยสิ
เหมือนเดิม
เขามา
ก็ FC
เหรอ
เขามาสายนี้
คนเดิมๆเนาะ
อ๋อ เขามาสายนี้เนาะ
เขามาสายธรรมะธรรมโม
สายเออ
เออ ผมเปลี่ยนเปลี่ยน
สิบคนยี่
สายคนละสาย
แนวเปลี่ยนแนวก็ได้นะ
สิบคนยี่สิบคน
สายฟาด
แม่
เออ เหมือนกัน
สิบคนยี่สิบคนอยู่
ขอเป็นนะคะ
เหรอ
ในในราวนี่แหละป่าแดง
อ๋อ
อืม
อื้อฮือ
โอ้ยเหมือนกันนั่นแหละนี่ก็เหมือนกันแหละ
ครับ
ถ้าเราไม่ได้ไปก็ถ้าเข้ากัน
อื้อฮือ
ครับ
อืม
แสดงทุกวันนี้เปลี่ยนแนวนะพี่
ถ้าไปจำปาดงค่อยมีคนเยอะหน่อย
เปลี่ยนแนวอะ
มาแนวไหนอ่ะ
แนวไหน
ฟาดครับผม
ว่า
อ๋อ
โอ้โห
แนวฟาด
ดีแล้วแหละต้องเป็นเจ้าที่
โอ้โฮ เจ้าที่เลยเหรอ
เจ้าที่คอย
ไม่ใช่แล้ว
ไปป้า
แล้วสรุปได้ว่ามีเจ้าที่แค่พี่แดงคนอยู่ที่นี่คือเจ้าที่
อา
แล้ว แล้วตรงบ้านหลังใหม่เนี่ยเขาเปิดยังยังยัง
หลังไหน ไม่ไม่เปิดเลย
บ้านลุง
ไม่มีเปิดเลย ตั้งแต่สร้างเลย
ปิดหมดแล้ว
ก็คือไม่ได้เปิดเลยล่ะสร้างมาเสร็จก็ปิดเลย
ตั้งแต่สร้างไม่ได้เปิดไม่ได้อยู่เลย
ไม่ได้อยู่
แล้ว
นอนถึงสามวันหรือ
เลย
กับ
เปล่าเนาะ
เออ
กาแฟกกอกก็ไม่ได้
เออ ปิดกาแฟกอกๆก็ปิดหมดแล้ว
อืม
ปิด
เงียบแล้ว
เงียบแล้ว
ก็เหลือแต่ฝั่งนี้
ไม่ใช่ลุงพลเขาสร้างร้านกาแฟอยู่นู่น
อา
เออเขาไปอยู่ที่สกลนน
อืม
เขามีของเขา
ไปตั้งร้านกาแฟอยู่ที่
สบายแล้วลุง
อา
ลุงสบายแล้วรวยแล้ว
เออ สบายแล้วลุงสบาย
เศรษฐี
แต่ว่าสบายก็ไม่สบายหรอกตอนนี้ก็ยังทำอยู่
อืม อืม
เออ
ยังไม่เสร็จ ยังไม่ไปไหนเลย
เหรอ อื้อฮือ
โอ้โห ใครอยากกินกล้วยนะกล้วยเขียวหน่อย
นี่นะคะ
อืม กล้วยกินได้เลยเนี่ย
ถึงกล้วยหอม
อืมจะได้เลย
อืม
เออ
คิดถึงกล้วยหอมย่าหนิงเหมือนกันอ่ะไปอยู่นั้นนะเขาให้หากล้วยไหว้ก็ไหว้
อื้อฮืออ้าว
โอ
ไป้ หาซื้อกล้วยตามตลาด
อะนี่นะครับ FC ก็
เอออ๋อ
คลิปนี้ก็ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแดงชาแนล
ไปไหว้ให้ FC ประจำอยู่เนาะ
ก็ไหว้อยู่
ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ